โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้ำ juice ทำเสร็จแล้วค่ะ อันเนี้ยเครื่องที่ทำอยู่เนี่ย กากก็ยังเหลือเยอะ อันนี้จะเอามาทำอาหารค่ะ อันนี้เป็นของออร์แกนิกทุกอย่างเลย เสียดายไม่ทิ้งค่ะ ก็เป็นประโยชน์ อันนี้จะทำไว้ให้ลูกนะคะ ลูกหญิงลูกชายก็ชอบ อันนี้น้ำขิงกับน้ำมะนาว อันนี้น้ำแครอท อันนี้น้ำแอปเปิล อันนี้น้ำอ่าน้ำ root beet นะคะ ไม่มีตัวอย่างหมด อ่าอันนี้น้ำแตงกวา อันนี้น้ำ celery อันนี้น้ำอา kale นะคะ เขียวปี๋เลยเห็นไหมเศษกากอาหารก็มีเยอะ แล้วจะเอามาอบในตู้อบแล้วมาทำอ่ามาให้แห้งแล้วมาโรยอาหารมากินกรอบๆก็ได้ โอเค ก็มาทำซุปก็ได้ค่ะ อันเนี้ยไม่ต้องทิ้งใส่หอมผักชีแล้วก็ทานได้เลย ดูสิคะ